ผม ขวัญเมืองนินชำ
พี่ขวัญเมืองมาจากไหนกันครับเนี่ย
นครสวรรค์โน่น
โอ้โห มาจากนครสวรรค์วันนี้มาเอาอะไรเอ่ย
มาเอาเครื่องตัดหญ้า
เจอนางกวักทรัพย์สิริไปเป็นไงฮะ
โอ้จะกลับบ้านอยู่แล้วยังต้องกลับมาอีกอ่ะ
ยังต้อง
<laughs> ติดตามเพจเขามานานเหมือนกันดูเขา
ครับผมเชิญเลยครับ
ไลฟ์สดบ้างนะแล้วก็
แล้วเราโดนน้องๆหลอกมาซื้อจนได้เนาะ
โดนป้ายยาโดนป้ายยา
โดนป้ายยาจนได้
<laughs> ดูมาหลายที่นะแล้ว
วันนี้ได้ไปกี่ตัวครับพี่
สองตัวสองตัว
สองตัวกำลังทำให้อยู่เนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ไปแวะเที่ยวที่ไหนมาบ้างครับวันนี้ครับ
ก็ มาเข้ากรุงเทพแวะมาบ้านลูกชายแล้วก็ตั้งใจมาที่นี่โดยเฉพาะด้วย
โอ้โหโดยเฉพาะเลยมาจากนครสวรรค์น่ารักมากเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็ลดราคากันกระหน่ำเลย เนาะ
ครับผม
แล้วอะไรเป็นแรงบันดาลใจ ให้มาซื้อทรัพย์ศิริออนไลน์ครับพี่ครับ
ก็ดูเอาตั้งแต่เจ้าของร้านเลยเนาะมีอัธยาศัยดีการแนะนำลูกค้าสนใจลูกค้าแล้วดูแลลูกค้าดีบริการหลังการขายที่ผมติดตามเพจดูนะ
ครับ
ฟังดูที่เขาไปติดตามไปถ่ายทำเกี่ยวกับลูกค้าที่ใช้ของร้านเขาอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
นะคือเครื่องมีปัญหาอะไรต่ออะไรสามารถส่งมา service ได้อะไรได้แล้วดูแลลูกค้าไม่ทิ้งลูกค้า
โอ
นะครั้บ
ขอบพระคุณมากครับ
ก็อยากจะลองตรงนี้ว่าของเขาใช้ดีจริงไหม
จริงไหม <laughs>
นะ
เดี๋ยววันนี้ท่านพี่จะได้เห็นว่าพวกเรารื้อเครื่องพี่ยังไงบ้าง นะฮะแล้วก็เอาไปใช้ยาวๆ
ครับผม
นะครับ น่ารักมากเลยนะฮะต้องขอขอบคุณพี่ที่เดินทางมาอุดหนุนกันนะครับมี อยากจะฝากอะไรให้กับเพื่อนๆ FC ด้วยไหมครับพี่
ก็ ต้องลองมาสัมผัสด้วยตัวเองเนาะ
ร้อนร้อนดี
ก็ดีอะถือว่าจะเป็นช่างหรือจะเป็นเจ้าของ
ครับ ครับ
ก็ดีนะครับคือเขามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดี
ครับผม
นะครับนะฮะ
ขอบคุณมากครับพี่สวัสดี
ครับ